ตอนที่สามสิบเอ็ดนี่คือของที่ระลึกจากท่านผู้อาวุโส ท่านบรรพบุรุษมีอะไรหรือเปล่าขอรับเยี่ยนหยางเหนียนเห็นท่าทางเคร่งเครียดของเยี่ยนเทียนซานจึงเอ่ยถามขึ้น ท่านบรรพบุรุษภาพอักษรพู่กันภาพนี้มาจากฝีมือของท่านเย่เจ้ากะเยี่ยนปิงซินเหลือบมองเยี่ยนหยางเหนียนก่อนเอ่ยออกมาอย่างหนักแน่น เยี่ยนเทียนซานจับจ้องไปบนตัวอักษรไตรตรองอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าลายเส้นของภาพอักษรพู่กันนี้ลื่นไหลเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบการจัดวางละเอียดประณีตภาพอักษรพู่กันนี้หากเผยออกไปภายนอกคงทำให้เหล่านักปราชญ์ต้องตกตะลึงและอับอายเป็นแน่ แต่สิ่งที่ล้ำค่าที่สุดของภาพอักษรพู่กันนี้คือเจตจำนงที่แท้จริงของกระบี่ที่แฝงเอาไว้ภายในข้าบำเพ็ญเพียรวิถีดาบมาหลายพันปีแต่เมื่อเทียบกับเจตจำนงที่แท้จริงของกระบี่ที่แฝงอยู่ในภาพนี้แล้วยังด้อยกว่ามากนัก เอ่ยถึงตรงนี้เยี่ยนเทียนซานก็ได้เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าพลางเอ่ยต่ออย่างถอดถอนใจว่าคาดมิถึงว่าในโลกนี้จะมีผู้ที่รู้แจ้งในวิถีแห่งกระบี่ถึงเพียงนี้วันนี้ทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาขึ้นจริงๆหัวใจของเยี่ยนหยางเหนียนบีบรัดแน่นและมีสีหน้าหม่นหมองทันทีที่ได้ยินความเห็นของท่านบรรพบุรุษที่มีต่อภาพอักษรพู่กันนี้ เนื่องจากเขามีจุดประสงค์สองอย่างในการมาครั้งนี้ จุดประสงค์แรกก็คือให้ท่านบรรพบุรุษใช้เคล็ดวิชาตรวจสอบว่ามีเครื่องหมายใดบนร่างกายของเยี่ยนปิงซินหรือไม่ อย่างไรเสียเยี่ยนปิงซินก็ยังอายุยังน้อยแต่บำเพ็ญเพียรยังมิแก่กล้ามากนักอาจถูกคนหลอกใช้เอาได้ จุดประสงค์ที่สองคือท่านบรรพบุรุษมีตบะแก่กล้าและมีฝีมือที่ยอดเยี่ยม อีกทั้งภาพอักษรพู่กันภาพนี้ยังแฝงเจตจำนงแท้จริงของกระบี่เอาไว้ด้วยด้วยความแตกฉานในวิธีดาบของท่านบรรพบุรุษการจะหาเบาะแสจากภาพนี้ย่อมมิใช่ปัญหาอยู่แล้ว ไม่แน่อาจคาดเดาตบำเพ็ญเพียรของอีกฝ่ายจากเจตจำนงแท้จริงของกระบี่ที่แฝงอยู่ก็เป็นได้ แต่ท่านบรรพบุรุษถึงกลับกล่าวว่าเป็นการได้เปิดหูเปิดตาเยี่ยงนี้ แสดงว่าผู้อาวุโสเย่ท่านนี้แตกฉานในวิธีกระบี่อย่างมิอาจประมาณได้อีกทั้งยังเป็นคนที่น่ากลัวอย่างยิ่งอีกด้วย ขณะนั้นเองเยี่ยนเทียนซานจึงหันไปเอ่ยถามเยี่ยนปิงซินด้วยความตื่นเต้นว่าเด็กน้อยเมื่อครู่เจ้าบอกว่าผู้อาวุโสที่เขียนภาพนี้อยู่ในเขตของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไทเสวียนเยี่ยงนั้นหรือ เยี่ยนปิงซินงุนงงเล็กน้อยก่อนจะพยักหน้ารับ เรียนท่านบรรพบุรุษท่านเย่อยู่ในแดนจิตแห่งหนึ่งของดินแดนไทเสวียนที่ชื่อว่าเมืองเสี่ยวชือเจ้าค่ะ เยี่ยนปิงซินมิกล้าปิดบังใดๆต่อท่านบรรพบุรุษ เยี่ยนเทียนซานจึงเอ่ยถามต่อว่าผู้อาวุโสท่านนี้เคยออกจากเมืองเสี่ยวชือหรือไม่ ไม่เจ้าค่ะ ทันทีที่ได้ยินดวงตาดำขลับของเยี่ยนปิงซินก็มีประกายบางอย่างแวบผ่านจากนั้นพลันส่ายหน้าพร้อมกล่าวว่าก่อนหน้านี้ข้าเคยถามท่านเย่เขาบอกว่าตอนนี้ยังมิมีความคิดที่จะไปจากที่นั่นอีกทั้งก่อนที่ข้าจะจากมาท่านเย่ยังตอบตกลงให้ข้ากลับไปเยี่ยมเยียนเขาได้อีกด้วยเจ้าค่ะ เยี่ยงนั้นหรือเยี่ยนเทียนซานชะงักไปครู่หนึ่งใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยบังเกิดความตื่นเต้นยินดีขึ้นมาในทันใด เยี่ยนปิงซินนั้นเป็นคนมีไหวพริบเพียงแค่มองก็รู้ถึงความคิดของท่านบรรพบุรุษแล้ว ท่านบรรพบุรุษเองก็อยากพบท่านเย่ใช่หรือไม่เจ้ากะเยี่ยนปิงซินเอ่ยถามพลางกับพริบตาปริบ ฮ่าฮ่า เยี่ยนเทียนซานทำได้เพียงส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มขมขื่นผู้อาวุโสท่านนี้อาจจะสำเร็จถึงขั้นสูงสุดของวิธีกระบี่แล้วก็เป็นได้หากข้ามีโอกาสได้พบเขาสักครั้งไม่แน่อาจจะดีกว่าการบำเพ็ญตบะพันปีเสียอีก หากโชคดีได้พบผู้อาวุโสท่านนี้จริงแม้มิอาจบรรลุการบำเพ็ญตบะได้แต่ชีวิตนี้ข้าก็มิเสียดายอะไรอีกแล้ว เยี่ยนเทียนซานครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยออกมาอย่างปล่อยวาง ขณะนั้นเองเยี่ยนหยางเหนียนจึงเอ่ยขึ้นอย่างลังเลว่าท่านบรรพบุรุษขอรับเมื่อหลายวันก่อนปิงซินและกลุ่มคนของท่านหลิวได้หยุดพักที่เมืองชิงเหอแต่มิรู้ว่าเป็นฝีมือของท่านผู้อาวุโสท่านนั้นหรือไม่ปิงซินจึงไปปรากฏตัวอย่างที่พำนักของท่านผู้อาวุโสในเมืองเสี่ยวชือเข้าพอดีขอรับ จริงหรือปิงซินเยี่ยนเทียนซานได้ยินดังนั้นก็หันไปมองทางเยี่ยนปิงซินทันที เยี่ยนปิงซินพยักหน้ารับแต่โดยดี เยี่ยนหยางเหนียนแอบมองท่านบรรพบุรุษเยี่ยนเทียนซานอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยถามอย่างเกรงๆว่าท่านบรรพบุรุษท่านคิดว่าผู้อาวุโสท่านนี้ต้องการให้ปิงซินทำอะไรบางอย่างหรือว่า กล่าวได้เพียงเท่านี้เยี่ยนหยางเหนียนก็มิกล้าเอ่ยสิ่งใดต่ออีก อีกทั้งด้วยสมองอันชาญฉลาดของท่านบรรพบุรุษย่อมเดาสิ่งที่เขาต้องการจะเอ่ยได้อย่างแน่นอน เยี่ยนเทียนซานเลิกคิ้วขึ้นก่อนจะพยักหน้าให้แต่แล้วกลับส่ายหน้าเบาๆสุดท้ายจึงกล่าวว่าความกังวลของเจ้าใช่ว่าจะไร้เหตุผลแต่ดูจากภาพอักษรผู้กันภาพนี้ข้าคิดว่าผู้ที่มีฝีมือลึกล้ำเช่นผู้อาวุโสเย่มิมีทางทำเรื่องเช่นนี้ได้ เยี่ยนหยางเหนียนจึงประสานมือคารวะอย่างนอบน้อมท่านบรรพบุรุษหยางเนียนนั้นโง่เขลายิ่งนักจึงมิเข้าใจความหมายของท่านเท่าไหร่นักขอรับ ขณะเดียวกันเยี่ยนปิงซินเองก็มองเยี่ยนเทียนซานด้วยท่าทีสงสัยเช่นกัน แม้นางจะมิได้สงสัยในความคิดของเย่ฉางชิงแต่คำพูดของท่านบรรพบุรุษกลับทำให้นางเกิดความสงสัยขึ้นมิน้อย เยี่ยนเทียนซานกวาดตามองสองพ่อลูกพลันยิ้มพลางส่ายหน้าข่าวลือที่ว่าเหล่าผู้เป็นอมตะชอบหลอกใช้ผู้อ่อนแอให้เป็นหมากของตนเองนั้นเป็นเรื่องจริงและก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว ความจริงแล้วผู้เป็นอมตะเหล่านั้นโดยพื้นฐานล้วนติดอยู่ในคอขวดมาเป็นเวลาหลายพันปีถึงหลายหมื่นปีแต่ก็มิสามารถบรรลุการบำเพ็ญเพียรในขั้นนั้นได้จนสุดท้ายจิตใจจึงตกต่ำลงจนต้องใช้วิธีที่ผิด เยี่ยนเทียนซานชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยต่อว่าแต่ผู้อาวุโสท่านนี้ต่างออกไปเขาน่าจะอยู่ในจุดที่สูงที่สุดของวิธีกระบี่แล้วเช่นนั้นจึงมิต้องคิดถึงเรื่องการบรรลุใดๆอีกนับได้ว่าไร้ซึ่งความปรารถนาใดๆอีกแล้ว ดังสุภาษิตที่กล่าวว่าซ่อนตัวในป่าเพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายซ่อนตัวอยู่ในเมืองเพื่อหลบซ่อนความสง่างามส่วนใหญ่พวกเขามักจะชะอบซ่อนตัวอยู่ในโลกมนุษย์เพื่อนั่งมองความเป็นไปของมนุษย์หากข้าเดามิผิดหลักก็ผู้อาวุโสที่เร้นกายอยู่ในเมืองเสี่ยวชือคงดูเป็นคนเรียบง่ายใช่หรือไม่ เยี่ยนเทียนซานมองเยี่ยนปิงซินด้วยสายตาเชิงคำถาม เยี่ยนปิงซินได้ฟังเพียงเท่านั้นก็ถึงกับนิ่งอึ้งไป เพราะสิ่งที่ท่านบรรพบุรุษกล่าวมานั้นช่างตรงกับท่านเย่ยิ่งนัก ใช่แล้วเจ้ากะท่านเย่เป็นคนที่สุภาพและเรียบง่ายมากเจ้ากะเยี่ยนปิงซินเอ่ยออกมาพร้อมรอยยิ้มปิติยินดี เยี่ยนเทียนซานพยักหน้าเบาๆพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน ท่านบรรพบุรุษหรือท่านมีลอง แม้จะกล่าวเช่นนั้นแต่เยี่ยนหยางเหนียนเหมือนจะยังติดใจอยู่ สุดท้ายจึงมิได้พูดออกมาจนจบประโยคก่อนจะนิ่งไปเมื่อเห็นสีหน้าเย็นชาของเยี่ยนเทียนซาน เช่นนั้นก็ช่างเถิดในเมื่อเจ้ามิเชื่อที่ข้าพูดข้าก็จะใช้เคล็ดวิชาตรวจสอบบนกายของปิงซินดูว่าผู้อาวุโสท่านนั้นได้ทิ้งเครื่องหมายอะไรเอาไว้หรือไม่ก็แล้วกัน เยี่ยนเทียนซานเม้มปากเล็กน้อยพลางขยับมือทั้งสองข้างอย่างรวดเร็ว ฟิว ทันใดนั้นปราณพลังอันรุนแรงที่ปกคลุมที่นี่ก็พุ่งพล่านขึ้นมาทำให้ฟ้าดินสั่นสะเทือน รอบกายของเยี่ยนเทียนซานมีพลังสว่างไสวราวกับเปลวเพลิงด้านหลังปรากฏวงแสงแห่งเทพขึ้นอัครโบราณปรากฏขึ้นเลือนรางแสงสว่างพลันเจิดจ้า ไม่นานก็เกิดสัญลักษณ์เทพปรากฏขึ้นกลางอากาศและส่องลำแสงมากมายออกมาแสงอันเจิดจ้าปกคลุมทุกสิ่งและท้ายที่สุดลำแสงนั้นก็พุ่งเข้าไปในศีรษะของเยี่ยนปิงซิน เปรี้ยง เยี่ยนปิงซินถูกลำแสงปกคลุมเส้นผมหนานุ่มและกระโปรงยาวของนางปลิวไสวมีรังสีอันเย็นยะเยือกจึงพุ่งออกมาทันที ใช่แล้วเยี่ยนปิงซินนั้นมีรากวิญญาณธาตุน้ำแข็งชั้นยอด แต่หลังจากสูดหายใจเข้าออกเพียงมิกี่ครั้งแสงสีฟ้าที่เวียนวนอยู่บนกายของเยี่ยนปิงซินก็แผ่รังสีอันนุ่มนวลออกมาก่อนจะค่อยๆปะทะกับรังสีที่เย็นยะเยือก แต่ในตอนนั้นเองสีหน้าของทั้งเยี่ยนเทียนซานและเยี่ยนหยางเหนียนก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ตอนนี้เยี่ยนปิงซินมิได้มีรากวิญญาณธาตุน้ำแข็งเพียงแค่ธาตุเดียวอีกแล้วแต่กลับมีรากวิญญาณธาตุน้ำเพิ่มขึ้นมาอีกด้วย ท่านบรรพบุรุษปิงซินนางเป็นอะไรหรือขอรับเยี่ยนหยางเหนียนเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทา เยี่ยนเทียนซานขมวดคิ้วแน่นก่อนจะเอ่ยว่านี่คงเป็นของกำนัลที่ผู้อาวุโสท่านนั้นมอบให้นาง